สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ คุยกับหมออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องโรคไตระยะที่ 3 อันตรายไหม แล้วก็ถ้าเป็น จะทำยังไงดีนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่พอดีนะฮะ หมอก็ให้กำลังใจทุกท่านด้วยนะครับ โดยเฉพาะโรคติดต่อไม่เรื้อรังพวกนี้นะฮะ โรคไต โรคหัวใจ โรคเบาหวานพวกนี้ บางทีถ้ารับยาทางไปรษณีย์ต่างๆ ถ้าอาการคงที่ได้นะครับ ก็น่าจะอย่างนั้นดีกว่าหลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลนะครับ สำหรับถ้าเป็นโรคไตระยะที่ 3 แล้วอันตรายหรือเปล่านี่นะครับ นะ ง่ายๆก่อนหมอขอดูว่า ตามพื้นฐานก่อนนะครับ ว่าค่าไตมีทั้งหมด 3 ค่าใช่ไหมฮะ เวลาเจาะค่ามาปุ๊บ มีค่า อันนี้เดี๋ยวหมอชี้ให้ดูนะครับ BUN ใช่ไหมฮะ ค่าไอตัวนี้เรียก creatinine นะฮะ BUN กับ creatinine นี่เป็นของเสีย นะ เพราะฉะนั้นของเสียเยอะเนี่ยตัว H คือตัว high นี่ก็ไม่ดีทั้งคู่เห็นไหมฮะ ส่วน GFR เนี่ยคือค่าการทำงานของไตนะ ถ้าต่ำก็ไม่ดีเห็นไหมฮะ ตัวโรตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็แปลว่าคนนี้ไม่ดีแน่นะครับทั้ง BUN ทั้ง creatinine เลยนะครับ นะ ซึ่งค่าที่จะบอกว่าเราเป็นโรคไตระยะไหนเนี่ยก็คือค่า eGFR ตัวนี้นะตัวล่างตัวนี้นะครับ ปกติแล้วคนปกติเนี่ยควรจะสักประมาณ 120 นะ อันนี้เป็นตารางบอกว่าเป็นระยะไหนนะครับ ระยะที่ 3 ที่เราพูดถึงกันมาในวันนี้นะครับ คือระยะที่อยู่ที่ 30 จนถึง 59 ตรงนี้นะครับ โดยแบ่งเป็นระยะ 3A กับ 3B ด้วยนะครับ ตัดกันที่ 45 นะ ซึ่งมันมีความสำคัญนะครับว่าเป็น A หรือเป็น B นะฮะ ความสำคัญคืออย่างนี้ครับ อันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือระยะ โรคไตที่เราแบ่งไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนิดนึง เพราะว่าเอามาจาก guideline ของทางฝรั่งนะฮะ นี่ก็จะตัด เนี่ยนะฮะ 30 ถึง 59 เนี่ยเป็นระยะ 3A กับ 3B นะ ก็จะเรียกตัว G ใหญ่ 3A เล็กเนี่ย กับ G ใหญ่ 3B เล็กตัวนี้นะ คือเป็นโรคไตระยะเขาเรียกว่ากลางๆแล้วแหละนะฮะ กลางๆแล้วนะฮะ แต่ของฝรั่งเนี่ยเขาแบ่งอีกข้างหนึ่งด้วยเห็นไหมครับ ด้านนี้นะ แบ่งเป็นระยะ A ด้วยนะ เมื่อกี้ที่เราแบ่งเนี่ยแบ่งตามค่าไตเนี่ยเป็นระยะ G หมดนะ ตรงนี้เป็นระยะ A ด้วย ปรากฏว่า A เนี่ยมันมาจากการที่โปรตีนรั่วทางไตเยอะแค่ไหน โดยการตรวจ อัลบูมินเทสนะครับ ถ้าต่ำกว่า 30 อันนี้ก็ไม่มีโปรตีนรั่วทางไต ถ้า 30-300 ก็มีโปรตีนรั่วทางไตปานกลาง ส่วนมากกว่า 300 ก็เป็น โปรตีนรั่วทางไตมาก อันนี้สำคัญยังไงคือ ระยะ 3 เหมือนกัน แต่ทำไมบางคน progress เร็ว แย่ลงเร็ว แต่บางคนไม่เป็นอะไรเลย ก็เพราะว่าความเสี่ยงต่างกัน ซึ่งของฝรั่งเนี่ยเขามองว่าความเสี่ยงที่มากที่สุดคือคนที่มีโปรตีนหรืออัลบูมินรั่วทางไตด้วยนะครับ จะเห็นว่าถ้าระยะ 3A เหมือนกันเนี่ย ถ้า ไม่มีโปรตีนรั่วเลยก็จะโอกาส เสี่ยงกลายเป็นโรคไตระยะสุดท้ายก็จะเป็นแค่สีเหลือง นะ แต่ถ้ามีปานกลางก็เป็นสีส้ม ถ้าเป็น มากเลยก็เป็นสีแดงนี้นะฮะ ส่วน 3B เนี่ยก็ ไม่มีโปรตีนก็เป็นสีส้มแล้ว ส่วนถ้ามีโปรตีนออกมาปานกลางถึงมากเนี่ยก็เป็นสีแดงนะค่านี้ก็ได้จากการตรวจปัสสาวะนะค่าโปรตีนครับเพราะฉะนั้น ที่หมอต้องการสื่ออย่างแรกเลยก็คือ การที่มีโปรตีนรั่วออกมาเนี่ยเป็นทำให้มัน progress เร็ว คือถ้าเกิดเราอยู่ระยะ 3 เรื่อยๆก็ไม่เป็นไรถูกไหมครับนะฮะแต่ทีนี้แต่ละคนเนี่ยถามว่า ระยะ 3 แล้วเป็นอะไรไหมอ่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณมีโปรตีนรั่วหรือเปล่า เพราะว่ามีความเสี่ยงต่อการ progress เร็ว ความจริงที่ควรทราบนะครับ แล้วก็ เรียกว่าได้ว่าจะทำให้ใจชื้นมากขึ้นนะหนึ่งคือไม่ได้มีเราคนเดียวที่เป็นโรคไตนะ ในประเทศนี้จากการสำรวจของ THAI SEEK study นะ โดยอาจารย์ของหมอเองนะก็มีคนเป็นโรคไตระยะเยอะๆเนี่ยระยะ 3 ขึ้นไปเนี่ยตั้ง 7 ล้านคนนะ เพราะฉะนั้นเราเป็นโรคนี้เราอย่าเพิ่งตกใจเพราะเรามีเพื่อนเป็นกันเยอะนะอันนี้ไม่ได้ปลอบใจนะฮะ แต่ว่า อันนี้พูดความจริงเลยนะ สองคือไม่มีใครตายเพราะเป็นโรคไตถ้าเกิดอยากรักษานะครับ คือโรคไตเนี่ยเป็นอย่างมากมากที่สุดแย่ที่สุด ก็คือฟอกไตแต่ไม่ตายนะเป็นโรคเดียวที่อวัยวะเสื่อมจนถึง 100% แล้วไม่ตาย ถ้าเป็นโรคตับวายอย่างเงี้ย เราต้องไม่มีคิวปลูกถ่ายตับก็ตายได้เพราะว่ามันฟอกตับไม่ได้เป็นโรคหัวใจอย่างนี้เปลี่ยนหัวใจไม่ได้ก็ ต้องใส่เครื่องกระตุ้นอะไรต่างๆนานานะครับก็อาจจะเสียชีวิตได้นะแต่โรคไตเป็นโรคเดียวที่ไม่เสียชีวิตแน่นอนถ้าเราอยากรักษานะครับ ข้อที่ 3 คือการชะลอการเสื่อมของไตเนี่ยทำได้นะถ้าพยายามนะฮะโดยเดี๋ยวหมอจะกล่าวต่อไปด้วยนะครับ ข้อที่ 4 คือระยะที่3เนี่ยเป็นระยะก้ำกึ่งคือเป็นระยะที่เริ่มจากน้อยไปมากปานกลางแล้ว นะครับจะยังไม่มีอาการนะ ไม่มีอาการเนี่ยแปลว่าเราคุณภาพชีวิตเรายังดีพอสมควรนะคือยังไม่บวมไม่เหนื่อย ไม่มีของเสียข้างมากนะครับจนเรารู้สึกคลื่นไส้อาเจียนกินข้าวไม่ได้อย่างนั้น นะครับนะ ก็ถ้าความจริงที่เราเป็นระยะโรคที่ระยะที่3เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับและแต่ความจริงอย่างหนึ่งก็คือแต่ละคนเนี่ย โปรเกรสไม่เท่ากันคือบางคนเสื่อมเร็วเสื่อมช้านะครับ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าเราจะชะลอการเสื่อมของไตยังไงนะ อันแรกเลยคือ ควบคุมความดันโลหิตนะครับให้อยู่ประมาณไม่เกิน140แน่นอนแล้วล่ะนะฮะแต่ถ้าเกิดมีโปรตีนรั่วด้วยเนี่ยหมอขอแนะนำว่าให้ประมาณ130ไปเลยนะเพราะว่าความดันที่สูงเนี่ยไตก็จะทำงานหนักแล้วทำให้โปรตีนมันรั่วเพิ่มอีกนะ ข้อที่2คือไม่กินโปรตีนเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าโปรตีนกินแล้วเนี่ยขับออกทางไตอย่างเดียวเลยนะ ถ้ากินโปรตีนเยอะทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ทำให้ ไตทำงานหนักนะโดยเฉพาะถ้าจะเล่นกล้ามอะไรต่างๆเนี่ยหมอแนะนำสัก1 ถึง 1.2 เนี่ยสูงสุดละที่เราพอจะไหวนะ ถ้าเยอะกว่านั้นเนี่ยโปรตีนทำงานหนักไตทำงานหนักโดยเฉพาะคนที่ มีความเสี่ยงต่อการเสื่อมเร็วอยู่แล้วนะครับเช่นมีโปรตีนรั่วอะไรเยอะๆอยู่แล้วนะ อันที่3คือคุมน้ำตาลให้ดีถ้าเป็นเบาหวานนะครับเอาไม่เกิน 7.0 นะน้ำตาลเฉลี่ย4คืองดเค็มเลยนะโดยแนะนำเกลืออย่างน้อยยังไม่เกิน1ช้อนต่อวันนะฮะ1ช้อนชานะ โดยอาหารที่เรากินปกติเกินอยู่แล้วนะครับตามร้านต่างๆเพราะว่าถ้าไม่เกินมันไม่อร่อยทีนี้เราลองทำเองดูบ้างเราจะได้ดูว่าเกลือที่เราใช้จริงๆเนี่ยเท่าไหร่ หมอแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดเรากินโดยไม่เติมเค็มเลยเนี่ยมันจะไม่อร่อยเลยนะแนะนำว่าแทนที่จะใช้เกลือเนี่ยไปใช้พวกซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกต่างๆเนี่ยมันจะได้จำนวนช้อนเยอะขึ้นถึง 3-4 ช้อนต่อวัน นะเราใช้จิ้มเอาอย่าราด นะครับ ข้อที่5นี่ออกกำลังกาย30นาที5วันต่อสัปดาห์ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วดีกับทุกโรคเลยนะครับ ข้อที่6คือเวลาเราจะไป ได้สารทึบรังสีนะมี2แบบคือ1ไปเข้าเครื่องสแกนเราต้องได้ฉีดสีนะสารทึบรังสีต่างๆคือ2คือโรคหัวใจนะที่ไปฉีดสีบอลลูนต่างๆคิดว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปรับพวกนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้ไตเสื่อมลงได้นะ เกิดไตวายเฉียบพลันแทรกซ้อนขึ้นมาได้เลยนะ โดย คิดว่าแต่ถ้าจำเป็นจริงๆนะฮะต้องปรึกษากับหมอดูว่าโอ้ตกลงจำเป็นไหมถ้าจำเป็นก็ต้องทำนะครับเพราะว่าโรคไตเนี่ยอย่างที่บอกไม่ตายอยู่แล้วเรื่องโรคไตอย่างมากก็ฟอกไตแต่ถ้าเป็นมะเร็งเป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ยนะครับตายได้นะ ก็ต้องเลือกเอานะฮะ โดยส่วนมากถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งหรือโรคหัวใจเนี่ยหมอจะแนะนำเชียร์ให้ทำนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะอันตรายนะ ข้อที่7คืองดยาทำลายไตนะยาทำลายไตเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มยาแก้ปวดที่ไปซื้อเองตามร้านขายยานะครับปวดข้อปวดกระดูกต่างๆนะกิน โดยเฉพาะเป็นกลุ่ม NSAID นะพวกนี้แล้วก็ยาสมุนไพรอะไรอื่นๆถ้าจะกินต้องเอามาให้หมอดูก่อนนะว่ามันไหวกินได้หรือเปล่านะ แล้วก็ ไปหาหมอเนี่ยบางทีหมอเขาก็จะเลือกแต่ละรายนะฮะว่าจะให้ยาที่ลดโปรตีนรั่วทางไตหรือเปล่าชะลอการเสื่อมของไตได้หรือเปล่านะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโรคไตระยะที่3ถามว่าจะเป็นอะไรไม่อันตรายไหมขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่าคนนี้ไตเสื่อมลงเร็วกำลังแย่อยู่มีโปรตีนรั่วเยอะอย่างเงี้ยอันตรายแต่ถ้าทรงๆโอ้อยู่ไม่โปรเกรสเลยทำ ปกติดีเราใช้วิธีการชะลอการเสื่อมของไตตามที่หมอบอก7ข้อเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลมากนะเพราะว่าอาการของโรคที่3เนี่ยมันยังไม่ระยะที่3เนี่ย มันยังไม่เยอะไม่มีอาการอะไรรุนแรงมากถ้ามันอยู่เท่านี้เรื่อยๆเลยเราก็สบายใจนะครับนะ โอเคนะครับก็ขอจบลงไปสำหรับการให้ความรู้นะครับคร่าวๆเกี่ยวกับว่าโรคไตระยะที่3อันตรายหรือเปล่านะถ้าตรวจเจอแล้วจะยังไงหรือเปล่านะครับขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าทุกท่าน รับชมแล้วรู้สึกเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ